ว่าความยาวที่ผมพูดเนี่ยกี่บรรทัดกี่วรรคกี่ตอนผมจะได้ถอนถูกประชาชนเขารำคาญตอบแทน
ประชาชนเขารำคาญทั้งสองฝ่ายแล้วครับเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ไม่มีท่านประธานครับท่านไปดูในแฮชแท็กท่านประธานอย่าตอบเองเออเองเนี่ยฮะ
เออไม่ได้รำคาญฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรอก
สหายแสงต้องอย่าเครียดมากครับ
ท่านสมาชิกที่เคารพครับผมขอเปิดการประชุมเพื่อดำเนินการ ตามระเบียบวาระต่อไป
ใครๆก็รู้ดีว่าใครเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติยึดอำนาจใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนเอามาเป็นเครื่องมือในการปล้นอำนาจ
การปล้นเนี่ยมันไม่ใช่ปล้นอำนาจอะไรท่านต่อสู้ทางการเมืองมาผ่านการเลือกตั้งมาปล้น
ท่าน ประธานชี้แล้วเหรอครับ ท่านประธานให้พูดแล้วเหรอครับ
ท่านนั่งเถอะครับท่านนั่งเถอะครับ
อำนาจ
คือผมแปลกใจว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขานับคะแนนกันว่าใครประท้วงเยอะมีรางวัลหรือเปล่า
สิ่งที่ท่านกำลังพูดเนี่ยไม่ทราบท่านเอาบรรทัดฐานมาจากพรรคไหนแต่พรรคร่วมรัฐบาลไม่มีหรอกครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านถอนคำพูดนี้เสีย
ผมขอให้ท่านถอนคำพูด
อ่ะผมถอน สามสี่ ประเด็นนะท่านประธานครับ
ครับผมเอาถอน
ที่นี่เปิดแอร์ให้เย็นหน่อยฮะมีคนร้อนตัว
ครับ
ท่านท่านยอมถอนทั้งหมดไม่งั้นผมก็ไม่ยอมแล้วครับ
ไอ้ประเภทถอนทั้งหมดเนี่ยมันอะไรบ้างครับคือท่านก็พูดมาสิครับว่าความยาวที่ผมพูดเนี่ยกี่บรรทัดกี่วรรคกี่ตอนผมจะได้ถอนถูกประชาชนเขารำคาญตอบแทน
ก็ ประชาชนเขารำคาญทั้งสองฝ่ายแล้วครับเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ไม่มีท่านประธานครับท่านไปดูในแฮชแท็กท่านประธานอย่าตอบเองเออเองเนี่ยฮะ
เออไม่ได้รำคาญฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรอก
สหายแสงต้องอย่าเครียดมากครับ
เชิญนั่งลงเลยครับ
ท่านท่านประธานครับ ผมขออนุญาตนี้ครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตครับผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ครับประท้วงท่านประธานตามข้อเก้าครับท่านประธานวางตัวไม่เป็นกลาง
เชิญเชิญ เชิญท่านนิโรธ ไม่เป็นไรครับ ท่านนั่งลงได้ครับผมยังไม่อนุญาตนั่งลงก่อนครับเดี๋ยวอยู่ลุกขึ้นมาบอกผมไม่เป็นกลางนั่งลงก่อนครับ
ท่านประธานครับ
ไม่อนุญาตครับเชิญนั่งลง
ผมประท้วงครับ
ถ้าท่านไม่นั่งลงผมลุกขึ้นนี่ท่านต้องนั่งลงแล้วต้องออกจากห้องนะครับอย่าให้ผมยืนลุกขึ้นนะครับ
คุณประยุทธ์เนี่ยคุณประยุทธ์คุณประยุทธ์เนี่ยนะครับบรรดาองครักษ์ทั้งหลายของคุณประยุทธ์เนี่ยว่าคุณประยุทธ์จำได้ไหม
ความชัดเจนการอภิปรายญัตติเนี่ยนะครับพูดคำว่าคุณประยุทธ์ผมก็ไม่ทราบว่าประยุทธ์สิริพานิชหรือเปล่าครับ ถ้าจะนั่นก็คือท่านนายกประยุทธ์ถึงจะชัดเจนนะครับ
เรียกคุณโดยไม่เรียกยศเนี่ยจะบอกว่าไม่สุภาพก็ไม่ได้
คุณชวนคะคุณชวนคะหากผู้ใดมีการเรียกท่านประธานสภาว่าคุณชวนหลีกภัย
เขาไม่เรียกอ้ายก็ใช้ได้ครับ
แผ่นนี้มันจะไปกระทบบางท่านผมจะก้าวข้ามให้
ขอประท้วงครับ
ผมจะจบเร็วนะฮะท่านอย่าประท้วงเสียเวลาเลยนะครับเมื่อสักครู่การประท้วงยังไม่เยอะขนาดนี้นะแปลกมากเห็นท่านนายกมานั่งปุ๊บลุกประท้วงใหญ่ๆเลยโอ้โหเอาหน้ากันขนาดนั้นเจียวหรือ
เมื่อกี้ครับใส่ร้ายป้ายสีครับ
ครับผมผมชี้แจงให้แล้วครับเป็นสิทธิ์
หาว่าพวกผมประท้วงเพื่อนายกนั่งที่จริงผมทำหน้าที่เพราะท่านอภิปรายนอกประเด็นผมประท้วงตามข้อบังคับ
ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภา
จะจบแล้วนะครับอย่าประท้วงเลยนะครับ
ผู้แทนท่านมักจะชอบพูดว่าท่านจะจบอยู่เรื่อยแต่ท่านกำลังกินเวลาของฝ่ายค้าน
โอ้ยท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนเสียสละเพื่อชาติเสียสละยังไงครับประเทศเป็นหนี้เจ็ดล้านล้านบาทท่านประธานครับพี่สายันยุติธรรมผมประท้วงครับท่านประธาน
ประธานครับ ครับผมขอบคุณครับที่เอ่ยชื่อครับ
ไม่เป็นไรครับพี่สายันก็มีความยุติธรรมแต่ว่าหาแป้งปัดหน้าซะหน่อยครับเวลาออกทีวีแล้วหน้ามันดำ นะ
อย่างประเด็นเมื่อกี้เนี่ยมันจะเข้าข่ายเสียดสีนะครับท่าน
ฮะ
หน้าดำต้องปะแป้งอะไรนี่จะไปไปพูดถึงเขาเลยนะครับ
หน้าดำก็มีความยุติธรรมบอกบุญจีนนะครับ
เดี๋ยวท่านท่านใช้สิทธิ์พาดพิงเหรอครับ
บอกบุญจีนนะครับ
พาดพิงเรื่องเรื่องหน้าดำนี่ใช่ไหมครับ
มีความยุติธรรมไม่เคยทุจริตไม่เคยหนีอยู่ต่างประเทศเลยครับผม
ประธานก็ดำไม่ต้องไปนั่นหรอกครับพอแล้วครับจะให้หน้าขาวเหมือนท่านจิรายุมันยาไม่ได้หรอกครับเชิญเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ
ดวงของท่านผู้นำกำลังทำลายดวงเมืองฮะ
ท่านประธานคะ
ทำไม
ข้อหกสิบเก้าค่ะไปกันใหญ่แล้วค่ะนอกประเด็นนะคะ
แต่มันโหดร้ายจริงๆครับถ้ารู้ตัวนะครับจะแก้ไขอย่างไรก็ได้มีสมาชิกท่านหนึ่งบอกว่าปีชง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 
ท่านประธานคะผู้อภิปรายก็ยังคงที่จะพยายามนอกประเด็นไปไกลให้ร้าย
ครับ ใจเย็นๆลงนิดหนึ่งนะครับ
ก่อนที่ผมจะสรุปเนี่ยผมเหลือบไปมองท่านนายกรัฐมนตรีท่านประธานครับด้วยความเคารพจริงๆครับลักษณะสีหน้าท่าทางการแสดงออกของท่านขณะนี้เนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเลยครับท่านมันเหมือนกับที่คนรู้จักว่าเหมือนกับเป็นมิสเตอร์บีนนะท่านประธาน
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะข้อที่หกสิบเก้าค่ะแล้วก็ประท้วงข้อเก้าท่านประธานด้วยนะคะผู้อภิปรายตอนนี้เริ่มมีอาการไบโพล่าด้วยนะคะต้องขอให้ท่านประธานช่วยควบคุม
อ่าครับครับพอพอแล้วนะครับไปกันใหญ่แล้วนะ
การประชุมด้วยนะคะ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวและปริศนาทุกอย่างไขกระจ่างแล้วครับเมื่อผมพบกับเอกสารฉบับนี้ส่งมาโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน ซึ่งหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าผมพูดยศท่านชัดๆเลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าไปเป็นมาลิงกิงกองมาร้องกองแกงในงานนี้ด้วยผมยืนยันและผมอยากจะให้ mini heart กับท่านนายกจริงๆว่าท่านกล้าทำได้ยังไง
จริงๆแล้วผมเป็นคนอารมณ์เย็นยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาบางครั้งก็ดุไปบ้างอะไรไปบ้างนักข่าวทั้งทำเนียบเขาเข้าใจผมหมดอะผมพูดแค่นี้แหละยังอารมณ์ไม่ขึ้นเลยนะเนี่ยอารมณ์ดีทุกอย่างลุคของผมเป็นอย่างนี้คือผมเป็นสุภาพบุรุษเป็นทหารนะจิตใจผมก็ต้องรักษาจิตใจของผมเองก็ไม่เป็นไรหรอกครับผมก็ทนได้ขอบคุณครับสวัสดี